นี่เป็นเครื่องซักผ้าที่น่าใช้ที่สุดตั้งแต่เราเคยลองมา ซักอบจบในเครื่องเดียว มีทั้ง AI ดูความสกปรกได้จากความขุ่นของน้ำ แล้วก็เติมน้ำยาซักผ้าให้เหมาะสม ควบคุมการตั้งโหมดการซัก แล้วก็ตอบสนองผ่านหน้าจอ LCD บนเครื่องได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาทำความเข้าใจปุ่มต่างๆ หรือจะควบคุมผ่านแอปบนมือถือก็ได้ ใช้ระบบอบผ้าแบบ Heat Pump แห้งสนิท แล้วก็ประหยัดพลังงานที่สุดในตอนนี้ ซักรอบนึงเนี่ยก็ใส่ผ้าได้เยอะมาก รองรับถึง 25 กิโลกรัม แล้วก็อบได้ถึง 15 กิโลนะ รวมกันกับดีไซน์ที่เรียบหรู แล้วก็การเก็บรายละเอียดต่างๆ ในหลาย ๆ ด้านเนี่ย มันก็เลยทำให้เครื่องนี้เนี่ยน่าสนใจไม่น้อยนะครับ เกมลองให้พามาลองเครื่องซักอบผ้าที่เป็นตัวท็อปของทาง Samsung เขานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีการรวมเอาเทคโนโลยีทางด้านการซักแล้วก็การอบเนี่ยแบบ all in one มาเป็น combo ให้อยู่ในเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยนะครับตะกี้นี้เราได้มีการบอกไปแล้วใช่ไหมว่ามันมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้าง แต่ถึงเวลาใช้งานจริงเนี่ยอันนี้มันจะออกมาเป็นยังไง วันนี้เราจะมาลองให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน แต่แน่นอนว่าพอบอกว่าเป็นตัวที่เทคโนโลยีที่ดีที่สุดใช่ไหมครับผมแล้วก็เป็นตัวท็อปเนี่ยอันนี้คือราคาก็อาจจะไม่ได้เบานะครับ รวมถึงตัวนี้เนี่ยเห็นแบบนี้คือมันใหญ่มากนะครับ สามารถรองรับน้ำหนักเนี่ยได้สูงสุดถึง 25 กิโลกรัมเลย คือที่ขายกันก็ประมาณ 10 กว่าเท่านั้นนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังไงก็มาลองดูกันก่อนได้นะครับ จะได้รู้กันว่าตอนนี้ตัวที่มันเป็นตัวท็อปเนี่ยอันนี้เขาสามารถทำอะไรอย่างไรได้บ้าง โดยเรื่องที่ทำให้ผมชอบเจ้าเครื่องซักอบเครื่องนี้มากๆเลยเนี่ย อันแรกสุดเลยนะครับก็นี่แหละไอตัวหน้าจอที่เขามีมาให้แบบ 7 นิ้ว ก็สามารถที่จะทำความเข้าใจแล้วก็กดใช้งานเนี่ยได้แบบไม่ต้องไปนั่งทำความรู้จักกับปุ่มต่างๆ บนเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ยเรื่องตัวของ WiFi อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้แบบตลอดเวลา คือจะสั่งการใช้งานหรือว่าทำงานเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะได้มีการแจ้งเตือนมาที่เราตลอด แล้วก็ไม่ต้องมานั่งคิดอะไรเยอะนะครับ เขาก็จะมีเป็นตัว AI มีเซ็นเซอร์ต่างๆ มาให้แบบเยอะมากๆ แค่โยนผ้าเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะคำนวณเรื่องของโหมดการซัก การใช้น้ำการใช้น้ำยาต่างๆเนี่ยให้เรียบร้อยแล้ว และ ตัวที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นตัวระบบการอบผ้าเนี่ยที่ตัวนี้เนี่ยให้มาเป็น Heat Pump เลยนะครับ ซึ่งตัว Heat Pump มันจะเจ๋งขนาดไหนเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังกันตอนหลังอีกทีนึงนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องก่อนละกันนะครับ ว่าอันนี้เนี่ยคือมีส่วนประกอบเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ โดยตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยเขาก็ใส่มาเป็นหน้าจอ LCD นะครับแล้วก็สามารถที่จะตอบสนองกับการกดต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดี การใช้งานเนี่ยคือถ้าเกิดว่ากดตามปุ่มที่เขาให้มาเนี่ยอันนี้ก็จะพอเดาได้เลยนะครับว่าจะต้องใช้งานทำอะไรยังไงตรงไหนบ้าง แต่ถ้าว่าใครใช้งานไม่เป็นเนี่ยอันนี้คือเขาก็จะมีเป็นโหมดช่วยสอนบอกมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยอยู่ในหน้าจอตัวนี้เลยด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาใช้เป็นครั้งแรกเนี่ยแต่ว่ามันผ่านเรื่องของการแนะนำไปแล้วใช่ไหมครับ เรากลับมาเลือกที่สนับสนุนแล้วก็ดูบทแนะนำอีกครั้งตรงนี้เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นฝาที่สามารถเปิดออกมาได้ ก็จะประกอบไปด้วยฟิลเตอร์สำหรับกรองเศษด้ายแล้วก็ใยผ้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นที่กรองตอนที่เราทำการอบผ้านะครับ ตอนนั้นน่ะมันก็จะมีใยผ้าออกมาเยอะมากๆเลยไง ถัดมาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นช่องเติมน้ำยาปรับผ้านุ่มแบบ manual นะครับ ก็สามารถดึงออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปได้เลย ซึ่งอันนี้เราก็สามารถที่จะถอดออกมาเพื่อทำความสะอาดได้ด้วย แต่บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ แล้วช่องเติมน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอยู่ตรงไหน ไม่มีหรอ ต้องใช้ช่องนี้อย่างเดียวหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ใช่นะครับ ตอนแรกเนี่ยหลายๆคนเห็นเครื่องนี้คือ เดาไม่ออกนะ หาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน นี่ครับ เขามาซ่อนไว้อยู่ด้านล่างเลย ก็คือจะมีการแบ่งเป็นถังสำหรับการใส่ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาซักผ้าเนี่ย แยกกันไว้ให้เลยนะครับ ก็คือด้านซ้ายเนี่ยเป็นน้ำยาซักผ้า แล้วก็ด้านขวาเนี่ยอันนี้ก็ใส่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ แต่ถ้าบ้านไหนเนี่ยไม่ต้องการใส่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยจริงๆก็สามารถเลือกใส่เป็นทั้งสองฝั่งเป็นน้ำยาซักผ้าไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวกรองนะครับผมแล้วก็สายทิ้งน้ำเนี่ยอันนี้จะมีการซ่อนเอาไว้ที่หลังกล่องน้ำยาซักผ้านะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถบิดหมุนออกมาทำความสะอาดตัวฟิลเตอร์ได้นะครับ ก็จะมีการแนะนำว่าก็ควรต้องทำเป็นประจำอยู่ และด้านในถังซักเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบ swirl drum นะครับ ก็จะมีรูเล็กแต่ว่าเยอะ อันนี้ก็จะสามารถช่วยดูดน้ำออกได้เร็วขึ้น แล้วก็ที่เห็นว่าเป็นสีเหลืองๆตรงนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นหัวฉีดน้ำออกมานะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้งานร่วมกับตัวของ Eco Bubble ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Eco Bubble ตรงนี้เนี่ยคือทาง Samsung เขาก็บอกว่าเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทำให้ซักผ้าสะอาดได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ โดยการที่จะมีการทำให้ตัวน้ำยาซักผ้าเนี่ยมันกลายเป็นฟองก่อนที่จะปล่อยออกมาใส่ที่ตัวผ้านะครับ อันนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวน้ำยาซักผ้าสามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปในตัวเนื้อผ้าเนี่ยได้ดีกว่าปกติ โดยขนาดถัง 25 กิโลกรัมเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าเป็น ขนาดที่แบบใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้งานมาแล้วนะ ซึ่งพอผมไปค้นมาดูว่าไอ้ 25 กิโลเนี่ยอันนี้มันใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็โอ้โหมันสามารถซักอะไรได้เยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวเนี่ยอันนี้ก็สามารถใส่เข้าไปได้แบบ 20-30 ผืนเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเสื้อยืดเนี่ยอันนี้เห็นว่าใส่ให้เป็นร้อยตัวเลยนะ โยนเข้าไปครับเนี่ยมันก็สามารถซักได้ทั้งหมด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านผ้าห่มต่างๆเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่จะโยนเข้าไปให้เขาซักได้เลยด้วยเหมือนกัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยคือผมก็คิดว่าโอ้โหถ้ามันปริมาณได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยคือ มันก็ต้องเป็นบ้านที่แบบอยู่กันหลายๆคน 5-6 คน แล้วก็แบบมีการซักผ้าเยอะๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเอาจริงๆก็อาจจะเป็นบ้านที่มีการซักผ้าเช็ดตัวเยอะๆบ่อยๆนะครับ หรือว่า จะเป็นผ้าปูเตียงอะไรประมาณนี้ต้องการซักเป็นประจำต้องการดูแลเรื่องของฝุ่นความสะอาด หรือว่าเป็นภูมิแพ้อะไรมาเนี้ยอันนี้ก็อาจจะเหมาะเหมือนกันครับ เพราะว่าอีกตัวนึงเนี่ยที่ตัวนี้มันน่าใช้เนี่ยก็คงจะเป็นที่เรื่องของความสามารถในการอบผ้าเนี่ยอันนี้คือสูงสุดอยู่ที่ 15 กิโลกรัมเลยใช่ไหม ซึ่งเครื่องซักอบทั่วไปที่ซักได้ 10-12 กิโลเนี่ยอบจริงได้แค่ 6-7 กิโลเท่านั้นเนาะแล้วพอใช้จริงเนี่ยอบได้ไม่ถึงอีก อย่างเครื่องนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เพราะโหมดซักด่วนเนี่ยอันนี้เขาก็แนะนำว่าให้ใส่ผ้าเพื่อที่จะอบเนี่ยอันนี้ไม่เกิน 5 กิโลกรัมนะครับ หรือว่าผ้ายีนส์เนี่ยอันนี้ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 3 กิโลกรัม แล้วก็ผ้าปูที่นอนเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 4 กิโลกรัมเท่านั้นนะ อันนี้ก็เพื่อการอบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เครื่องมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคือตอนซื้อไปยังไงก็ลองเช็คทั้งเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักดีๆด้วยนะครับ โดยตัวของขนาดเนี่ยคือถ้าเกิดว่าใครจะไปแทนที่เดิม มันอาจจะใส่เข้าไปในล็อกเดิมไม่ได้นะกับอีกอย่างเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำหนัก เครื่องนี้เนี่ยคือหนักขึ้นไปอยู่ที่ประมาณราวๆ150 กิโลกรัมเลยนะครับ คือผมยังดึงจะดันเนี่ยมันยังไม่ขยับเลยอะคือมันหนักมาก คือเห็นตอนที่เขามาติดตั้งเนี่ยเห็นแล้วแบบยังสงสารพี่ช่างเลยว่าแบบโห มันจะหนักอะไรเบอร์นี้นะครับ ก็ ให้คนมาติดตั้งให้เรียบร้อยด้วยแล้วกัน เพราะว่าเรามาติดตั้งมาขยับเขยื้อนอะไรเองเนี่ยบอกเลยว่ามันเหนื่อยมาก ก็เดี๋ยวเรามาลองดูตรงหน้าจอ LCD ตรงนี้กันสักนิดนึงแล้วกันครับ ที่บอกว่าง่ายเนี่ยอันนี้มันใช้งานง่ายขนาดไหนนะครับ แน่นอนว่าพอจะใช้งานเนี่ยคือเราก็จะโยนผ้าเข้าไปใช่ไหมแล้วปกติเราก็ต้องมานั่งเลือกโหมดอะไรพวกนี้ในการซักผ้าเนี่ย ตรงเนี้ยคือเขาก็จะมีเป็นโปรแกรมนะครับ มาให้เรากดเลือกได้ตรงนี้ ซึ่งนี่ครับเขาก็จะมีบอกมาหมดเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นโหมดของผ้าแบบไหน ไม่ต้องมานั่งเดาแล้วนะว่าโลโก้เนี้ยมันเป็นโลโก้ของอะไรกันแน่ มันคือความหมายอะไรนะครับ ซึ่งทีนี้เดี๋ยวเราลองเลือกเป็นโหมด AI Wash and Dry เนี่ยเขาจะมีให้เลือกนะครับว่าจะเป็นการตั้งค่าเรื่องของการซัก หรือว่าการอบแห้งนะครับ ก็ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะมีเป็นปุ่มว่าอ่ะจะให้เติมผงซักฟอกไหม หรือว่าเติมเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือเปล่านะครับ แล้วก็สามารถเลือกปริมาณได้ด้วยนะว่าจะเป็นต่ำปานกลางหรือว่าสูงนะครับทั้ง 2 อย่างเลย ส่วนตรงนี้ก็เห็นเป็นรูปนาฬิกาก็เดาได้ใช่ไหมซึ่งนาฬิกาตรงนี้เนี่ยเราแค่บอกไปว่าอยากจะให้เสร็จอยู่ที่ประมาณกี่โมง ก็มาใส่ตรงนี้และที่เหลือเขาไปคำนวณให้เองเสร็จสรรพเรียบร้อย พอตั้งค่าทุกอย่างเสร็จปั๊บเราก็สามารถกดปุ่มเริ่มทำงานที่ปุ่มเขียวตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการซักกันต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน พอเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็จะมีการตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของการซักต่างๆเนี่ยมาอีกเพียบเลยครับ ซึ่งก็เช่นเดิมว่าเราไม่ต้องมานั่งเดาแล้วนะว่าเอ้ยไอตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไง เพราะว่าหลายๆเครื่องเนี่ยพอเขาไม่ได้มีจอมาให้เนี่ยอันนี้ก็ต้องมานั่งเดา อันนี้เนี่ยโหมดนี้มันได้ซักที่อุณหภูมิเท่าไหร่ จะซักล้างน้ำจะเอากี่ครั้งนะครับ เนี่ยทีนี้เราก็มาเลือกได้แบบ สบายๆแล้ว แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราเลือกโหมดได้ถูกแล้วมีการแยกผ้าอยู่เนี่ยอันเนี้ยคือมันก็จะมีการแนะนำอยู่แล้วแหละว่าผ้าแบบนี้เนี่ยควรจะซักอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ล้างน้ำกี่ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีให้เลือกเป็นตัวของพลังฟองแช่ผ้าด้วยนะครับ อธิบายเพิ่มเติมเรื่องของพลังฟองแช่ผ้านิดนึงแล้วกัน อันนี้ผมเข้าใจว่ามันคือฟังก์ชัน Eco Bubble ของทาง Samsung เขาอะนะครับ ที่อันนี้เขาก็จะมีการอธิบายไว้ว่า คือปกติเวลาที่น้ำยาซักผ้ามันโดนใส่เข้าไปเนี่ย ก็คือเป็นแค่การผสมเข้าไปในน้ำใช่ไหม แต่ Eco Bubble ในที่นี้คือเขาจะมีการฉีดตัวของน้ำยาซักผ้าน้ำแล้วก็อากาศเนี่ยอัดเข้าไป เวลามันพ่นออกมา มันก็จะเป็นฟองทันทีนะครับ ซึ่งไอ้ฟองตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ตัวน้ำยาซักผ้าเนี่ยสามารถที่จะซึมเข้าไปที่เนื้อผ้าและตัวของคราบสกปรกเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวนี้เอาไว้ครับ เราทำการเริ่มซักเนี่ย ถ้าเห็นว่ามันมีฟองขึ้นเยอะๆ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับ โดยการแช่ผ้าตรงนี้เนี่ยก็คือจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีนะครับ อันนี้เนี่ยคือตัวฟองก็จะช่วยสลายพวกคราบที่มันติดต่างๆเนี่ยออกมาได้ดี รวมถึงตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องใช้เป็นน้ำที่อุณหภูมิสูงๆเพื่อละลายคราบตรงนี้อีกต่างหาก ซึ่งมันก็จะช่วยถนอมผ้าไปในอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าว่าใครใช้ตัว Eco Bubble บ่อยๆเนี่ยคือกลายเป็นว่าพอไม่วันไหนไม่มีฟองกลับรู้สึก เอ๊ะ มันหายไปไหนซะด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนในเรื่องของการอบแห้งเนี่ย อันนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้ครับว่าความแห้งเนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่ยังแบบชื้นๆหมาดๆอยู่เลยนะครับ หรือว่าจะแห้งปกติหรือเป็นแบบแห้งเยอะๆ อันนี้ก็ใช้คำว่าเป็นเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็จะมีการเตรียมอบหรือว่าการป้องกันผ้ายับด้วย ซึ่งในตัวการป้องกันผ้ายับในที่นี้เนี่ย อันนี้ก็เวลาอบเสร็จปั๊บอะไรมาเนี้ย คือเขาก็จะมีการเขย่าเขย่าผ้าเพื่อป้องกันผ้ายับเอาไว้ด้วยนั่นเองนะ และนอกเหนือจากเรื่องของโปรแกรมต่างๆในการซักแล้วนะครับ ในที่นี้เนี่ยคือเขาก็จะมีเป็นหน้าจอสำหรับแจ้งเตือนสถานะต่างๆเนี่ยบอกให้เสร็จสรรพด้วยนะ ทางเรื่องของพวกน้ำยานะครับว่าในที่นี้เนี่ยที่เราใส่เข้าไปในแท้ง มันจะหมดหรือยังหรือว่ามันเหลือมากน้อยขนาดไหนเนี่ยอันนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับ รวมถึงถ้าเกิดว่าใช้ไปเนี่ยอันนี้เราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเราควรต้องทำความสะอาดอย่างไรดีถึงรอบทำความสะอาดหรือยังเขาก็จะมีการนับรอบต่างๆ รวมถึงแนะนำวิธีการล้างเนี่ย บอกมาให้เราได้รู้ด้วยเลย และอีกเรื่องนึงเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันนะ ก็คือมันจะมีการเก็บนะครับว่ามีการใช้ไฟเนี่ยไปมากน้อยขนาดไหนรวมถึงน้ำด้วยนะครับว่าใช้ไปทั้งหมดเนี่ยกี่ลิตรแล้ว คือนอกเหนือจากเรื่องของการใช้งานทั่วไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะมีการตั้งค่าเครื่องซักผ้าตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวที่น่ารู้หลักๆเนี่ยก็คืออย่างเช่นเรื่องตัวของเครื่องจ่ายน้ำยาอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เนี่ยคือเราสามารถที่จะมาตั้งค่าได้ว่าเอ๊ะน้ำยาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอันนี้มีความเข้มข้นเพียงใดนะครับ ต้องการจะใส่ไปมากน้อยขนาดไหน ช่องที่2เนี่ยที่บอกว่าเราอยากที่จะใส่เป็นน้ำยาซักผ้าทั้ง2อันเนี่ยอันนี้เราก็สามารถมาตั้งที่จุดนี้ได้นะครับ จากปกติเนี่ยถ้าว่ามีแค่ถังเดียวเนี่ยมันจะซักได้เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17 โหลดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับให้ทั้ง2ฝั่งเนี่ยจะได้ทั้งหมดถึง 32 โหลดด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าลดเวลาในการที่เราจะต้องมาคอยเติมน้ำยาซักผ้าเนี่ยเข้าไปให้น้อยลงกว่าเดิมอีกเป็นเท่าตัวอยู่เหมือนกัน แล้วก็จะมีการตั้งค่าเปิดประตูอัตโนมัติด้วยครับ มันจะได้เป็นการระบาย อากาศระบายความชื้นเพิ่มเติมด้วยนะครับผมและโปรแกรมด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เรากดเลือกขึ้นมาเนี่ยคือมันจะดูมีเยอะแยะเต็มไปหมดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปอยากจะลดให้มันน้อยลงกว่าเดิมหน่อยเนี่ยก็สามารถตั้งค่าที่จุดนี้ได้เหมือนกันครับว่าอยากจะให้มีโปรแกรมเนี่ยขึ้นมามากน้อยขนาดไหนอันไหนที่คิดว่าไม่ได้ใช้เนี่ยก็ติ๊กถูกด้านหน้าทิ้งไปได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ย เหลือเมนูน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากแล้วนะครับ โดยระบบปฏิบัติการที่ใช้อยู่ในเครื่องซักผ้าเครื่องนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของ Hisense นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันก็จะมีความสามารถเนี่ยเหมือนอุปกรณ์ SmartThings ต่างๆ ที่ทาง Samsung เขาทำออกมาเลยนะครับก็คือสามารถที่จะเปิดทั้ง ตัวของอินเทอร์เน็ตได้สามารถที่จะเชื่อมต่อดูในมุมมองแผนที่ว่าตัวเครื่องนี้อยู่ตรงบริเวณไหนของบ้านได้นะครับแล้วก็เปิดดู YouTube ฟังเพลงจาก Spotify ระหว่างที่เราทำการซักผ้าไปเนี่ยอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยอันนี้คือก็จะมีความไม่เหมือนกับหลาย ๆ เครื่องที่ขายอยู่เนาะโดยนี้ใครที่ใช้เครื่องแบบนั้นอยู่เนี่ยก็น่าจะพอทราบแหละเนาะว่าคืออยากจะควบคุมทีนึงเนี่ยคือเราต้องมา activate ที่ตัวเครื่องไว้ก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือพอเชื่อมต่อทีนึงแล้ว เครื่องมันก็ทำการ connect กับ Wi-Fi อยู่ตลอดเวลา แล้วก็อยู่นอกบ้านเนี่ยอันนี้เราก็สามารถสั่งงานเข้ามาหรือว่าดูสถานะต่างๆเนี่ยผ่านตัวมือถือในแอป SmartThings ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวแอป SmartThings ในที่นี้เนี่ยคือก็ไม่ได้จำกัดว่ามันเฉพาะ Samsung หรือเปล่า คือคุณใช้ Android เครื่องไหน หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ iOS เนี่ยอันนี้ก็รองรับทั้งสิ้นนะ พอมันทำงานทุกอย่างเสร็จเนี่ยอันนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนมาที่มือถือของเราแล้ว จะได้รู้ทันทีนะครับว่าโอเค ตอนนี้เราควรต้องไปเอาผ้าออกแล้ว แต่ก็มีข้อควรรู้อยู่นิดหน่อยนะครับว่าตอนที่ใส่ผ้าเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เราต้องกดปุ่มด้านขวาตรงนี้นะครับเพื่อทำการล็อกเครื่องให้พร้อมกดสั่งงานจากมือถือด้วยนะครับถ้าไม่กดเอาไว้ก็จะเห็นแค่สถานะแล้วก็ส่งเป็นการตั้งค่าเข้าเครื่องได้เท่านั้นแต่จะสั่งให้เริ่มทำงานไม่ได้นะอันนี้เนี่ยก็เห็นว่าทำเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ และนอกจากตั้งค่าได้ละเอียดเหมือนตั้งค่าหน้าตู้แล้วเนี่ยแต่ละฟีเจอร์ยังมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้ละเอียดกว่าเดิมอีกด้วยนะครับและยังสามารถเช็คสถานะว่าอุปกรณ์แต่ละจุดเนี่ยยังทำงานปกติดีหรือเปล่ามีการเก็บข้อมูลหมวดที่ใช้บ่อยๆจัดลำดับ 1 2 3 มาให้ดูแบบรายวันกันไปเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีการเก็บข้อมูลการใช้น้ำใช้ไฟเนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่ามาดูในแอปจะได้ข้อมูลที่ละเอียดละเอียดขึ้นกว่าเดิมนะ เห็นเป็นรายชั่วโมงเลยอันนี้นี่ก็เพิ่งรู้นะครับว่าซักผ้าแต่ละทีเราใช้น้ำกันเยอะขนาดนี้แต่ว่าจะไม่สามารถดูเป็นรอบๆหรือว่าแต่ละโหมดมาให้นะครับผมถ้าต้องการจะดูเป็นแบบครั้งๆเนี่ยอันนี้ต้องคำนวณตามเวลาที่เราซักไปหรือว่าดูสรุปจากหน้าตู้ตอนซักเสร็จเลยเนี่ยอันนี้ก็จะชัดเจนที่สุดครับ ทีนี้ไปถึงเรื่องซักผ้ากันบ้างนะครับโดยปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือเราได้มีการซักผ้าไปหลายแบตช์ลองมาหลายถังแล้วนะครับซึ่งก็จะขอมาแชร์ประสบการณ์ที่ได้ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยว่าเป็นอย่างไรบ้างให้เพื่อนๆได้ทราบกันแล้วกันนะ โดยฟีเจอร์ที่เป็นจุดเด่นของเครื่องนี้ที่บอกว่ามี AI ช่วยซักเนี่ยนะครับ คือตัวเครื่องเขาจะบอกว่ามีการปรับค่าต่างๆเนี่ยตามผ้าที่ใส่เข้าไป ซึ่ง AI เนี่ยจะเป็น AI ได้คือเขาต้องรับรู้ให้ได้ก่อนว่าสภาพของผ้าด้านในเนี่ยเป็นยังไงเนาะ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับค่าต่างๆเนี่ยมาให้ถึง 6 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์น้ำหนักผ้า ปริมาณน้ำ ประเภทผ้า ความสกปรก แล้วก็ปริมาณน้ำยา แล้วก็ความแห้งนะครับ ซึ่งตัวที่ผมไม่ค่อยเห็นในเครื่องทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นตัวจับประเภทผ้า แล้วก็ความสกปรกนี่แหละ ที่ก็น่าจะเป็นตัวสร้างความแตกต่างให้เครื่องซักอบเครื่องนี้นะครับ แล้วก็กรณีที่ผ้าน้อยๆเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีการปรับลดอุณหภูมิที่ใช้ลงเพื่อการถนอมผ้าเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ แต่ข้อควรรู้อย่างหนึ่งก็คือ จริงอยู่ว่าเขามีเป็น AI ในการตรวจจับว่าเราใส่ผ้าอะไรเข้าไปบ้างใช่ไหมครับ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถโยนผ้าทุกอย่างเนี่ยกองเข้าไปอยู่ด้านใน แล้วก็ทำการซักได้ทันทีนะครับ ยังไงเราก็ต้องทำการแยกผ้าออกมาเป็นประเภทประเภท แล้วก็โยนเข้าไปให้เขาทำการซักอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมากจะน้อยเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเขาก็ไปคำนวณทุกอย่างด้วยตัวเขาเองได้อยู่นะ ก็ยังถือว่าก็ยังสะดวกดีอยู่แหละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันหน่อยว่าโปรแกรม AI ที่เขาจะสามารถตรวจจับผ้าได้เนี่ยจะดีขนาดไหนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า AI เนี่ยจะสามารถจับได้ไหมว่าผ้าที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอันนี้เป็นผ้าขนหนูนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่นะครับผมเขาจะมีเป็นปุ่มตรงนี้ที่ผม เป็นเรื่องเล็กๆนะแต่แอบชอบมากก็คือสามารถกดปุ่มเปิดไฟดูได้ อันนี้เขาก็จะ มีการฉีดน้ำเข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังขึ้นสถานะว่าเป็นการตรวจหาผ้าอยู่นะ แต่ว่าเนี่ยคือจะมีเป็นที่ฉีดน้ำออกมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วระหว่างที่เราทำการซักเนี่ยอันนี้ก็คือเราสามารถเลือกตัวเลือกเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าทั้งเรื่องของการซักการอบแห้งเนี่ยอันนี้เราอยากตั้งค่าเพิ่มเติมยังไงหรือเปล่า และถ้าเกิดว่าเราซักๆอยู่แล้วอยากที่จะเติมผ้าเข้าไปเนี่ยเราสามารถกดเติมผ้าได้นะครับ แล้วก็เนี่ยคืออีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะชอบกับเครื่องนี้เลยนะ คือมอเตอร์หรือว่าการหมุนถังเนี่ยคือเสียงนี่เงียบแบบเงียบมากเลยนะ จะมีเสียงแค่แบบเนี่ยคือ ผ้าที่มันตกหรือว่ามีเสียงอะไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเสียงของมอเตอร์มันเองเสียงอืดอะไรพวกนี้เนี่ย คือไม่มีให้ได้ยินเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คำนวณทุกอย่างออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะทั้งซักแล้วก็อบผ้าทั้งหมดเนี่ยคือรวม 3 ชั่วโมง 14 นาทีนะครับ พอเขาตรวจทุกอย่างเสร็จปั๊บเรียบร้อยนะครับ อันนี้เขาจะมี การเลือกนะครับ อุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่วนเรื่องของการล้างน้ำเนี่ย อันนี้เขาปรับเพิ่มขึ้นตอนแรกเนี่ย โดยค่าตั้งต้นนะครับตะกี้มันให้เห็นมันอยู่แค่ 2 ครั้งนะครับ อันนี้ก็คือปรับขึ้นเป็น 3 ครั้งเลยนะ แต่นี้จะไม่ได้มีการ เลือกเป็นตัวของพลังฟองแช่ผ้าให้นะครับ แต่ที่ผมว่ามันก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่ก็น่าสนใจดีก็คือว่าเนี่ยมันจะมีการบอกเลยนะว่า เหลือเวลาอยู่กี่นาทีแล้วก็น่าจะเสร็จอยู่ที่ประมาณกี่โมงกันแน่ โดยตัว เวลาตรงนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ dynamic นะครับอาจจะไม่ได้แบบ fix เวลาขนาดนั้นคือแต่ว่าบางอันบางทีเช่นน้ำไหลเบาหรืออะไรก็ตามทีเนี่ยอันเนี้ยมันก็อาจจะมีการเพิ่มลดของระยะเวลาที่เสร็จเรียบร้อยได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็มักจะยาวนานกว่าที่บอกเอาไว้นะครับ แต่นี้ที่ผมแปลกใจอยู่นิดหน่อยเนี่ยก็คือเขาตรวจจับผ้าแล้วรู้แหละว่ามันน่าจะเป็นผ้าคล้ายๆผ้าขนหนู แต่อาจจะ ไม่รู้ว่า อันนี้เราต้องการซักเป็นโหมดไหนนะครับเพราะว่าที่ผมบอกอย่างนั้นเพราะว่าเนี่ยคือตอนซักนี่คือเขายังมีการบอกเลยว่าเขาจะใส่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ แต่จริงๆแล้วคือ ถ้าเกิดว่าเราซักเป็นผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูพวกนี้จริงๆเนี่ยคือเราไม่ควรที่จะ ใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยถ้าเราใส่ไปในที่ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวเหล่านี้เนี่ย ตัวน้ำยานะครับผมมันจะไปลดความสามารถในการซับน้ำเนี่ยให้น้อยลงกว่าเดิมซึ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ผ้ามันหอมอะไรพวกนี้เนี่ยคือการอบเนี่ยจริงๆมันก็เพียงพอแล้วนะครับกับจริงๆอีกผ้าอีกแบบนึงเนี่ยที่หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้กันนะครับก็คือพวก เสื้อผ้ากีฬาที่เป็นพวกผ้าโพลีทั้งหลายทั้งแหล่ที่มันเป็นผ้ามันๆนะครับ ซึ่งผ้าแบบนี้เนี่ยก็คือมันโดนออกแบบมาให้สามารถระบายอากาศได้ดีใช่ไหมคือน้ำยาปรับผ้านุ่มเขาก็จะมีความสามารถที่จะไปอุดพวกรูต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะทำให้เรื่องของการระบายอากาศเนี่ยมันทำได้แย่ลงกว่าเดิมนะครับก็อาจจะใส่แล้วมันกลายเป็นมีกลิ่นอับขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเหมือนกันนะอันนี้ก็ ระวังกันไว้นิดนึงด้วยละกันนะครับ ซึ่งถ้าว่าเราเลือกเป็นโหมดของผ้าขนหนูเองเลยเนี่ยอันเนี้ย ก็จะมีการใช้อุณหภูมิเหมือนกับที่ AI ตรวจจับได้นะครับก็คือจะเป็นอุณหภูมิ 40 องศานะครับแล้วก็มีหลักการล้างน้ำ3ครั้งปั่นหมาดสูงสุดนะครับแต่ว่าในที่นี้เนี่ยคือผมก็จะเอาตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มออกนะครับไม่ใช้แบบนี้นะครับ ก็เรียกว่า AI ตรวจจับผ้าได้แม่นยำในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็เสียดายว่าตัวเครื่องเนี่ยจะไม่ได้มีการบอกประเภทผ้าออกมานะครับว่าเป็นผ้าอะไรกันแน่เราก็เริ่มทำงานไปเลยซึ่งการตั้งค่าที่ได้เนี่ยอันนี้ก็จะไม่ได้เหมือนกับการเลือกตรงโหมดซะทีเดียวนะ ตอนนี้เขาก็ซักไปเสร็จเรียบร้อยครับกำลังจะเข้าสู่เรื่องของการอบผ้าแล้วซึ่งอันนี้จริงๆมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นทีเด็ดของSamsung รุ่นนี้เลยนะครับเพราะว่า การอบผ้าเนี่ยอันนี้คือเขาจะใช้เป็นการอบผ้าเนี่ยระบบ Heat Pump นะครับซึ่งระบบ Heat Pump เนี่ยเอาจริงๆคือมันก็คงไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรใครที่สนใจเรื่องการอบผ้าแล้วน่าจะพอรู้จักกันอยู่บ้างแล้วแต่เพียงแต่ว่าเครื่องซักอบผ้าเนี่ยเราจะยังไม่ได้เห็น Heat Pump เนี่ยอยู่เป็นที่แพร่หลายนักนะครับคือมีอยู่ไม่กี่เครื่องเท่านั้นนะโดยจุดเด่นหลักๆของตัว Heat Pump เลยนะครับผมที่มันเหนือกว่าก็คงจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานโดยตัวเลขเนี่ยอันนี้ก็คือจะประหยัดไปได้เนี่ยตั้งแต่ 50-60% ขึ้นไปเลยนะครับและระยะเวลาเนี่ยก็น้อยลงกว่าเดิมนะครับรวมถึงเรื่องอุณหภูมิเนี่ยมันก็จะต่ำลงกว่าเดิมจากปกติที่อาจจะใช้กันอยู่ที่ประมาณ70องศาตัวนี้ก็ใช้อุณหภูมิที่ลดลงอยู่แค่ประมาณ60องศาเท่านั้นเนี่ยก็เลยจะทำให้ถนอมผ้ายิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนั่นเองปัญหาในเรื่องของผ้าว่ามีการหดตัวเนี่ยอันนี้ก็จะเกิดน้อยนะครับในกรณีที่เราใช้เป็นระบบการอบผ้าแบบ Heat Pump นะ แล้วพอเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยนะครับนี่ เขาก็จะมีการสรุปมาให้เลยนะครับว่าการซักผ้าครั้งนี้ เราใช้ไฟไปเท่าไหร่ใช้น้ำยาเท่าไหร่นะครับรวมถึงถ้าว่าเรามีการตั้งค่าเอาไว้ว่าถ้าเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้เปิดประตูตู้ออกมาเลยครับอันนี้เขาก็จะเปิดตู้ออกมาให้แบบนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็ช่วยระบายความร้อนต่างๆออกมาได้ดีเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยกับการซักผ้าโหลดนี้นะครับก็ใช้เวลารวมเนี่ยราวๆ3ชั่วโมงครึ่งได้ ซักน้ำไป3รอบรวมประมาณ220ลิตรแล้วก็การกินไฟเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ที่ราวๆ 1.8 หน่วยหรือว่าไม่ถึง10บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าประหยัดไฟมากอยู่นะครับบางคนเนี่ยรู้ค่าไฟนี่แอบปลื้มเลยเหมือนกันนะเพราะว่าบางตู้เนี่ยแค่อบอย่างเดียวเนี่ยก็ 10-15 บาทแล้วนะครับคือราคาแบบนี้เนี่ยเรียกว่าแพงจนหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะอบกันนะแต่ว่าอันนี้เห็นราคาแล้วคือโอเคเลยนะครับส่วนผ้าที่ซักเนี่ยอันนี้แม้ไม่ได้ใช้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับแต่ผ้าเนี่ยก็นุ่มฟูแล้วก็หอมดีมากนะ อันนี้คนอบผ้าเรารู้กันเนาะว่ามันหอมขนาดไหนแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเราลองซักผ้าอีกหลายโหมดหลายแบบเหมือนกันนะใช้พวกน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรแบบเต็มระบบเนี่ยซึ่งก็ซักออกมาได้ดีมากทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเสื้อยืดผ้าห่มผ้าปูเตียงอันนี้ก็ได้เป็นผ้านุ่มหอมฟุ้งเลยนะ แล้วก็โหมดที่เด่นๆอีกอย่างเนี่ยก็จะเป็นโหมดซักด่วนอันนี้แหละนะครับสำหรับบ้านไหนที่แต่ละวันเนี่ยไม่ได้ออกไปเจอมลภาวะหรือว่าเปื้อนอะไรมากมายเนี่ยหรือว่าเสื้อผ้ากีฬาที่เปียกๆมาอันนี้อยากจะรีบซักด่วนๆก็มาใช้โหมดนี้ได้นะครับ ส่วนว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการเลือกโหมด AI กับโหมดตรงๆเลยเนี่ยอันนี้ต่างกันขนาดไหนเนี่ยส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าต่างกันขนาดนั้นนะครับแต่โหมด AI เนี่ยอันนี้จะได้ความสะดวกที่มากกว่านะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วจะปรับเพิ่มก็อันนี้กดเองได้เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าโอเคเลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าเครื่องซักอบผ้าของทาง Samsung Bespoke AI Washer Dryer เครื่องนี้นะครับ ก็เนี่ยแหละถ้าสรุปจุดเด่นแบบอีกทีนึงนะครับ3อย่างเนี่ยก็เนี่ยจะเป็นทั้งตัวขนาดถังเครื่องนะครับผมที่ใหญ่มากๆรองรับขนาด 25 กิโลแล้วก็รวมถึง ตัวระบบอบแห้งตรงนี้เนี่ยอันนี้เขามาเป็นแบบ Heat Pump นะครับคือประหยัดไฟมากๆได้ผ้าที่แห้งหอมดีสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็ที่ถูกใจสาย tech นะครับก็น่าจะเป็นที่มันเชื่อมต่อ WiFi ได้ตลอดเวลาสั่งงานภายนอกแล้วก็ มีหน้าจอเป็น LCD ในการควบคุมต่างๆบอกอะไรได้ชัดๆแบบนี้เนี่ย7นิ้วด้านหน้าแบบนี้ก็ ดีมากๆนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าการใช้งานแบบนี้เนี่ยมันตอบโจทย์เนี่ยยังไงก็ลองไปหาเลือกดูแล้วกันโดยจริงๆผมเห็นมีเป็นรุ่นที่เล็กกว่านี้อยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือจะรองรับที่ขนาดเป็น21กิโลกรัมสำหรับการซักแล้วก็11กิโลกรัมนะครับผมสำหรับการอบอยู่ก็ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าอันนี้มันใหญ่เกินไปก็ลองลดขนาดดูนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็ จะมีราคาที่หายไปเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมอยากจะรู้อะไร เกี่ยวกับตัวเครื่องซักผ้าเครื่องนี้เนี่ยยังไงก็ มาสอบถามกันได้นะครับผมในคอมเมนต์ยังไงเดี๋ยวมาตอบให้อีกทีนึงนะแล้วก็ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาลองให้นะครับผมรอติดตามชมกันได้ครับอันนี้ไปละสวัสดีครับ